ค่ะ วันนี้เราจะมีอินเตอร์คอมแบบสื่อสารสองทางมานำเสนอ ซึ่งเหมาะสำหรับโรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร สถานที่ดูแลผู้สูงอายุ หรือโรงพยาบาล หรือสถานที่อื่นๆ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ โดยตัวนี้จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วน ส่วนที่หนึ่ง ตัวแม่ ตัวแม่ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ จอมอนิเตอร์ จอทัชสกรีน ขนาดจอ เจ็ด นิ้ว สามารถพูดคุยกับเครื่องลูกได้ทุกเครื่อง ระยะได้ไกลถึง หนึ่ง กิโลเมตร การพูด การคุยระหว่างเครื่องและแม่ <coughs> คัด การคุยระหว่างเครื่องแม่และเครื่องลูก จะบันทึกไฟล์เสียงได้ไฟล์ละไม่เกิน ยี่สิบ นาที สามารถเพิ่มเครื่องลูกได้ถึง เก้าสิบเก้า ตัว รองรับ เจ็ด ภาษา มีช่องเอาต์พุตสัญญาณเสียง สำหรับต่อลำโพง ขยายเสียง หรือเสียบหูฟังเพื่อความเป็นส่วนตัวได้ แบตเตอรี่ลิเธียมขนาด สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ ใช้งานได้สูงสุด สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยนะคะ สำหรับหน้าจอหรือเขาที่เรียกว่าตัวแม่อินเตอร์คอมนะคะ มาในส่วนที่สอง เครื่องลูก มีปุ่มสำหรับพูด และปุ่มเล่นเสียงย้อนหลังได้ ปรับระดับเสียงได้ถึง สี่ ระดับ มีไฟแสดงสถานะ แบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ ใช้งานในโหมดสแตนด์บายได้สูงสุด สามสิบ วันมีคลิปหนีบ พกพาง่าย ขนาดกระทัดรัด หากสนใจสินค้าตัวนี้สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์ Ucall dot in dot th นะคะ หรือแอดมินจะปักลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง สวัสดีค่ะมาในส่วนที่สอง เครื่องลูก มีปุ่มสำหรับพูด และปุ่มเล่นเสียงย้อนหลังได้ ปรับระดับเสียงได้ถึง สี่ ระดับ มีไฟแสดงสถานะ แบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ ใช้งานในโหมดสแตนด์บายได้สูงสุด สามสิบ วัน มีคลิปหนีบ พกพาง่าย ขนาดกระทัดรัด หากสนใจสินค้าตัวนี้สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์ Ucall dot in dot th นะคะ หรือแอดมินจะปักลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง สวัสดีค่ะ